นะ
ใช่ไม่ไอทรงผมไม่เท่าไหร่เหี้ยตาเขต่างหาก
มันแบบ มันแบบ แบบยิ้มมุมปากอะพี่แบบ
เฮ้ย หมีใคร
กูเสร็จ
<chuckles>
มาขี่คอกูเนี่ยไอ้เหี้ยเอ๊ย
กู
หมีใครเนี่ย
ไหนทางเข้าอ่ะ
เริ่ม ดันเจี้ยน สิครับ
เข้าอยู่ไหนวะ
นี่ข้างหลังเนี่ยพ่อ
ใจร้อนไงอยากฆ่าไง
อ้าว
นี่พลังแห่งดาวส่องหมี
โอ้โฮ
ไม่เท่าไรอะ
อุ๊ย ๆ ๆ ๆ ตีแรง ตีแรงจัด แรงจัด แรงจัด
อุ้ยตาย
อุ๊ย ๆ ๆ ๆ อุ๊ย โอ้โฮผมจะตาย
อือฮึ
เฮ้ย อย่าตายสิ
แรงแรง แรงมาก แรงมาก
ผมก็ไม่เท่าไรนะ
ไม่ได้มองเลยตาย
<chuckles> ระเบิดพลัง โอ้ ผมโดนทีเดียวครึ่งหลอดอะพี่ แม่งโคตรแรง
มันด่าน สอง ไง
ใช่ไหม โดดเข้าไปปล่อยพลัง แล้วก็โดดออกมา
ได้โอ๊ย
ตาย
โดน <laughs>
อุ๊ย จะตาย ชิบหายกูอะจะ
เฮ้ยจะตายจะ
อะไรอะ
ตายแล้ว
ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนพิษจะตายโดนพิษโดนพิษไอ้เหี้ย
อะไรอะ
ก็ตายสิ ตายสิ ก็ตายไปสิ
ตายไม่ตายไม่ตายกูอะ
พิษ พิษสำหรับผมมันแค่น้ำเปล่าอะพี่
ทนเว้ย ฮะ
นี่น้ำเปล่าผม น้ำเปล่า วิ่งหนี น้ำหาย
<laughs> ว้าว
เลือด น้ำเปล่าตาย
อุ๊ย อุ๊ย ผมตายพี่
น้ำเปล่าเฮ้ย ไอ้นิวมาอยู่ข้างในไอ้นิว
ผมตายพี่ ไม่ไหวแล้ว ไป
นี่พี่เองโอ้โฮสกิลพี่เอง
ใช้อันเดิมดีกว่า
สกิลพี่เอง
ต้องไป เดี๋ยวรอเวล ยี่สิบ แล้วก็ต้องเอา skill heal มาด้วยดีกว่าพี่เอ็มผมว่า แม่งไม่ วไม่ได้ๆ
ได้ๆ ๆ เดี๋ยวจัดให้ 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 เดี๋ยว
เออจริง
ไม่มัน heal ของใครของมัน
จัดให้พลัง อืม โอ้โฮ ได้อยู่ สกิลแม่งมันดีว่ะ ไอ้เหี้ยเอ๊ย
เฮ้ย ทำไมตีพวกนี้ไม่เข้าวะ ทำไมมันถึกจังวะหรือว่าต้องเป็น
อุ๊ยอุ๊ยจะตาย
skill เวทวะ
ดูลืมดู
อุ๊ย ๆ ๆ อุ๊ย เย็ดคก โอ้โฮ
โอ้ยตายตาย
จัดการเองพี่จัดการเอง
ตายอีกแล้ว
พี่จัดการเองครับ พี่จัดการเอง พี่จัดการเอง พี่จัดการเอง
โอ้โฮ อ๋อ อ๋อ บอตแม่งเวล ยี่สิบห้า
เออ บอตเวล ยี่สิบห้า นี่หว่า โอ้โฮ เหี้ย เล่นบอสกันขนาดไหนเนี่ย
ผมว่าบอสน่าจะมี
<chuckles>
สองแสน นะพี่
ไอ้นิวไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ๊ย
ผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันพี่
ไม่ได้ดู
ก็ว่าทำไมตีไม่เข้าเลย
อืม อันนี้มันด่าน สอง ใช่ไหมพี่โน้ต
เออ
เออ หมายถึงว่ามันต้องเคลียร์ฝันร้ายก่อนพี่
จากเคยใช้สกิลดอกละสองพัน
เราต้องเคลียร์ฝันร้ายก่อนเราต้องเคลียร์ฝันร้ายก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวจบตอนนี้ เดี๋ยวไปเคลียร์ฝันร้ายก่อน ให้ ให้ ให้มันจบเป็นด่าน ๆ ไปก่อน
เกมฝันร้ายอะไรวะ
จากเคยใช้ skill ดอกละ สองพัน แม่งเหลือดอกละ สองร้อยอะพี่
ไอ้เหี้ยตีไม่เข้าเลย โอ้โฮ
โอ้โฮ ดูนิวตีกับบอต
ดูดิ
ตีไม่เข้าอะ
<chuckles> อ้าว ตายต่อ ตายอีกแล้ว
อ๋อ ผมก็ยังไม่ตายเหรอวะ
อยู่ในดงมาป่าไม่ได้เลย
ได้อยู่ ๆ ๆ ต้องสกิลพร้อมกันมันถึงจะคอมโบ
ตีธรรมดาแม่งยังแรงกว่า skill เลย
ทางไหนพี่ผิดทางทางนู้นเอ้า
อืม
อะไรอ่ะ
ใครตายวะน่ะอยู่ดีๆร่างก็สลาย
ไอ้นิว ไอ้นิว
<laughs> เอ้ยมันนับสถิติตายด้วยนะเว้ย ตายบ่อยของน้อยนะ
อ้าวใช่แล้วพี่
ใช่ใช่ใช่
ตายไปสองแล้วนะ
แอบมาอยู่นี่จ๊ะพ่อหนุ่มนกจ๋า
อุ้ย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 เหลือห้าสิบห้าเอื้อ
ใครลบสิบวะน่ะ
โอ้โหเลือดแสนหกโอ้โห
พี่บอสเปล่าเนี่ย อา อุ๊ยได้อยู่ ได้อยู่ ไป ๆ ๆ ๆ บวก ๆ ๆ เดี๋ยวจะใส่สกิลให้
โอ
แสนหก
เออผมเปิดผม
คูริโอ
โหเมื่อกี้เจอหลายแสนมาแล้ว
เปิดผมเปิดผมเปิดผมเปิด โอ้โห แม่ง skill ดอกก็สองร้อย
เฮ้ย ได้อยู่ๆไม่คณาไม่คณา ไม่คณา
โอ้ยตาย
ถ้าเลือดหมดแล้วออกมานะ ถ้าเลือดหมดแล้วออกมา
ไม่ทันได้ไม่ทันได้ออกอะดิที่จะตายพอดี
ระวังระวังระวังมันระเบิดพลังอยู่
ตายแล้วกู
เดี๋ยวผมยืนให้ผมยืนให้ ผมยืนไหว
เอามามามา
Damage ผมได้อยู่พี่ Damage ผมได้อยู่ พี่โน้ต เออ ไม่รู้ก็กลิ้งไปกลิ้งมาพี่โน้ต
อุ้ยอุ้ยอุ้ย skill ดอกดอกละเจ็ดแปดร้อยนะผมนะ
โอ้โหพี่แม่งตีผมดอกละพันโอ้โห
อุ้ย
อุ้ยพี่เหลือเจ็ดหมื่นแล้วเหลือเจ็ดหมื่นแล้วอ้าวโดดอีกกัน
มันเหลือเจ็ดหมื่นเนี่ยเหลือสามร้อยตอนเนี้ย
อุ๊ยโอ้โฮตายว่ะ โดน โอ้โฮ โดน โดนหมากัด ไอ้เหี้ยเอ๊ย
เอื้ออ๋อถ้าเราตายอ่ะเวลามันจะลบลงพี่ ถ้าเวลาหมดอ่ะเราแพ
อ๋อ มั้น โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ทันอยู่ ทันอยู่
อะไรลดลงนะถ้าตายอ่ะ
อุ้ย
เวลา เวลา เวลา
เกือบตาย
คำรามเหี้ยอะไร หมาป่าหน้าเหี้ย
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วนิดเดียวนิดเดียวหมื่นห้าหมื่นห้าจะตายแล้วจะตายแล้วผมอ่ะตายแล้ว
พลังนี้พลังนี้ พลังนี้ พลังนี้ พลังนี้
จบ
เรียบร้อย Easy โบ๋สิครับ อ้าวไม่ใช่บอสเหรอ
เอ้า
อ้าวเฮ้ย
ไม่ใช่บอส
<laughs> เดี๋ยวรอ
โอ้โหเฮีย
เหี้ยเอ๊ย ไม่ใช่บอสไอ้สัส
เอ้า
อ๋อ มันมีบอสกลางอยู่นี่หว่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
โอ้โฮ ชิบหาย
โอ้ผมว่าไม่ชนะแน่ๆเลย
พี่เมื่อกี้แสน
ได้อยู่อย่าเพิ่งท้อ
แสนหก
เฮ้ย แต่เวลามันเหลือน้อยว่ะ
เราเนี้ย
เวลาไม่พอเวลาไม่พอ
เวลาไม่พอ ไอ้เหี้ยนี่มาเอากูอย่างเดียวเลย นก ไอ้หมาป่าเหี้ย
เอาเป็นว่าเราก็ต้องเก็บไอ้อะไรนะเก็บอันบ้าไปก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ ๆๆเก็บฝันร้ายก่อนฝันร้ายก่อน
ใช่ใช่เอาธรรมดาเอาธรรมดาไปก่อน
ตอนนี้มันน่าตาม level แหละ
เราต้องเก็บ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้พี่เอายากพี่เอายาก
เราต้องเก็บเวลก่อน
ยาก อ้าว พี่เอายากทำเพื่ออะไรอะ
เอาอยากลองไงโหเราเก่งขนาดนี้โถ
เก่งขนาดนี้พี่ บอสเมื่อกี้เอาไม่รอดเลยไอ้เหี้ยเอ๊ย
เออ
โหดจัดอะ เฮ้ย สกิลต้องปาใกล้ ๆ นี่หว่า
ดู skill ดอกละสองร้อยจากสองพันเหลือสองร้อย
เวลาไม่พอว่ะ
ไม่พอเหลือสองนาทีแล้วแหละ
ไม่ทันแล้วเวลา
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เ
ได้อยู่นะ
ไม่แน่ไม่แน่
ฮ้ยเนี่ยจะถึงบอสจะถึงบอสแล้วจะถึงบอสแล้ว
บอสแล้วเนี่ยพี่ เนี่ย ไอ้
เนี่ย
อีกตัวหนึ่ง
เหี้ยหมาป่า
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
อีกตัวนึงพี่
ทันอยู่ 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 ซูมแม่งเลย เนี่ยไอ้เหี้ยบอสนี่แหละนี่แหละเออนี่แหละ
บอสบอสบอสเฮ้ยนี่แหละนี่แหละ
ไอ้เหี้ย
โอ้
ยืนทำเหี้ยอะไรตรง
โหเลือด
หน้าหี เลือดแสนเก้า
พี่ดูเลือดมันดิ โอ้โห
บินไปไหนอะพ่อ บินไปไหน
อู้หือเกือบตายพยายามอย่าตายนะเออตายตาย
ตายลบ
ไม่จะตาย
มันลบสิบวิเลยนะเฮ้ยระวังพายุระวังพายุระวังพายุ
สิบหมื่น
เรียบร้อยผมตายสะตัวที่สาม
โอ้ยแม่งตีดอกละห้าร้อยเนี่ย
เฮ้ย มันลงหัวใคร
โอ้ยดอกละสองพัน
เฮ้ยได้อยู่ทันอยู่ ทันอยู่ ทันอยู่ ทันอยู่
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีนิดเดียวช่วยกัน
ห้ามตายแล้วนะ
ไปไหนละ
โอ้โหแม่งโดดลงหัวผมต้องให้ตัว
เออ สาม ไม่ทันแล้วว่ะ
ต้อง ต้องตัวเวทอย่างเดียวอ่ะ
พี่พี่ พี่ตายอีกแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อยของน้อยแน่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราลองดูเฉย ๆ อืม สิบวิ สิบวิ มันครึ่งหลอดแล้วอะเฮ้ยได้อยู่นะถ้า
ๆเฮ้ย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 
เออ ถ้าเกิดเราไม่ตายอะ
โอ้โหแม่งลงมา
เฮ้ยใช่เกือบได้
เฮ้ยดันเจี้ย
หาพอดีฮะ
อยู่
นล้มเหลว
เอ้ย
ทันอยู่นะ
ดันเจี้ยนล้มเหลว
เกือบได้เกือบได้โอ้ยได้ได้เลเวลอยู่
เว้ย
เฮ้ยยี่สิบเฮ้ยยี่สิบเอ็ดแล้ว
เอ้ยได้เลเวลอยู่ได้เลเวลอยู่
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ครับ
เดือดจัดไอ้เหี้ย
โอ้ย damage สามแสน damage สามแสนสาม